สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะคัดรถสวยย่านมีนบุรีอยู่กับเอิญที่ช่องเอิญ Used Car วันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่เป็นคันนี้เลย NISSAN JUKE นะคะปี สองพันสิบสี่ ก่อน Minor Change นะคะได้รถสีขาวไปใช้งานเลยแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองนะคะที่สำคัญสวยเดิมทั้งคันนะคะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะเดี๋ยวเอิญจะพามาดูรถนะคะของคันนี้รอบคันกันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองรถสวยมากบอดี้เดิมมากเลยนะคะตัวรถนะคะของคันนี้เจ้าของมือเดียวด้วยได้สีขาวแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะด้านบนตัวรถนะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi reflector นะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะกระพริบด้านบนแบบนี้เลยมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยกระจังด้านหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะคะระบายอากาศนะคะได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะพร้อมกับโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยด้วย รอบคันคันนี้นะคะบอกเลยตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนเครื่องเบนซินด้วยนะคะคันนี้เบนซินล้วนเครื่อง พันหกร้อย ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะวิ่งทางไกลทางใกล้ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นวิ่งในกรุงเทพนะคะหรือว่าต่างจังหวัดนะคะก็ถือว่าสะดวกแล้วก็สบายมากๆเลยเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดคันนี้นะคะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะคะสามารถซื้อคนเดียวได้เลย ตัวรถคันนี้แต่งแม็กมาให้จากเจ้าของคนเดิมนะคะล้อแม็กคันนี้เป็นสีดำนะคะพร้อมกับยางที่จะได้เป็นยางปี สิบเก้า สัปดาห์ที่ สิบ นั่นเองเป็นยางของดันลอปนะคะดอกยางหน้ายางยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะด้านข้างตัวรถนะคะจะเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยถัดมาด้านบนนะคะคันนี้มาพร้อมกับฟิล์มที่ติดมาให้รอบคันประมาณ หกสิบ นะคะพร้อมคิ้วกันสาดของจุ๊กที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่คันนี้ควบคุมการใช้งานนะคะเป็นตัวกุญแจนะคะรีโมทนั่นเองสามารถล็อกรถปลดล็อกได้เลยนะคะตัวนี้เขาจะกดไว้ล็อกรถก็ได้หรือว่าปลดล็อกก็ได้ด้วยนี่ ที่จับประตูนะคะด้านข้างเขาจะปิดเปิดแบบนี้นะคะจะไม่ได้อยู่ด้านล่างแล้วนะเพื่อให้เขาแบบดูเรียบแล้วก็ smooth ไปกับตัวรถเลยนี่ ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะมาพร้อมไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะพร้อมกับด้านท้ายนูนๆแบบนี้เลยนะใครที่ชอบนะคะทรงรถแบบนี้นะคะเรียบหรูดูดีดูแพงมากๆเลยสวยจริงนะคะสำหรับค่าย NISSAN JUKE คันนี้เลยนะนี่ด้านหลังของตัวรถนะคะมาพร้อมออปชันด้านท้ายนะคะที่มีมาให้ก็คือเซ็นทรัลนะคะตัวเลเซอร์แห่ไม่ใช่นะคะมีในส่วนของตัวช่วยในการถอยนะคะทั้งสองจุดด้วยนะคะไฟทับทิมคู่หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วสปอยเลอร์หลังก็มีมาให้แล้วนะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะก็มีมาให้เช่นเดียวกันที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายนะคะก็มีมาให้ด้วยเดี๋ยวลองเปิดด้านหลังให้ดูกันนี่ เป็นแบบดึงขึ้นนะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากๆตัวนี้นะคะ มีตัวกำมะหยี่ปูมาให้ ไม่มีคราบสกปรกใดๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลย หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขแล้วก็ไม่มีรอยถอดแบบนี้เลยด้วยนี่ น็อตเดิมไม่มีหายไม่มีหลวมไม่มีขยับนะคะ บอดี้ของตัวรถคันนี้ สวยจริงเดิมจริง มีกล้องด้านหลังมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ช่วยในการถอยให้กับคุณลูกค้าด้วย นี่เลย สวยมากรอบคันนะคะของตัว NISSAN JUKE นะคะคันนี้จองรถคันนี้เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เตรียมเอกสารที่บ้านได้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรือว่าคนที่ได้สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ออกง่ายมากๆเลย ใช้แค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด หรือใช้เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้เลยนะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะทำอาชีพเป็นพนักงานอิสระนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดไม่มีเอกสารโทรมาคุยกับเอิญก่อนได้นะ ช่วยให้นะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอน นี่รอบคันนะคะของคันนี้นะคะ สวยกิ๊บแบบนี้เลย นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ รีบมาอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้รับชมก่อนใครเลยนะคะ ในช่อง Earn Used Car นั่นเอง เดี๋ยวพาคุณลูกค้าไปดูภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลย ไปชมกัน พามาชมภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ เป็นสีดำตัดสีแดงนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังแท้ด้วยของจุกนั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะคะ สวยกิ๊บแบบนี้เลย ตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำนะ เกียร์ออโต้ด้วย ภายในตัวรถดูดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองขึ้นมาบนรถให้ดูกันเลย นี่ ในส่วนของตัวรถนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูกันเลย เครื่องนิ่มมากนะคะคันนี้ ตัวรถนะคะของคันนี้นะคะ ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยนะ นี่เลย หกหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันหนึ่งฝั่งสามารถรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้เปลี่ยนช่องได้นะคะ ตัวนี้ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อย พร้อมโลโก้ของตัวนิสสันนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ตัวรถนะคะมีในส่วนของตัวระบบนำทางมาให้ คันนี้ได้จอทัชสกรีนมาด้วยนะคะ พร้อมกับการควบคุมการใช้งานเป็น ตัวบลูทูธก็ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยนะคะ โทรรับสายวางสายนะคะ วิทยุก็ใช้งานได้ปกติเลย นี่ สามารถดูข้อมูลได้เยอะมากๆเลยนะคะ รองรับให้กับลูกค้าเยอะจริงๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ถือว่าครบจบแนะนำจุกคันนี้เลยนะ นี่เลย แอร์ปรับออโต้เลยนะคะคันนี้ ปรับอุณหภูมินะคะ เหมือนอยู่บ้านได้เลยนะคะ เพิ่มพัดลมนะคะ อันนี้เพิ่มพัดลมแอร์ ลงพัดลมแอร์นะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะ เอ ซี ใช้งานได้ปกติดีนะคะ ควบคุมแอร์นะคะ จะเอาเป็นสองทางตรงก็ได้ หรือว่าสองทางตรงแล้วก็ลงด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะลงอย่างเดียวเลยก็ได้นะ คันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ มีกล้องด้านหลังมาให้ด้วย นี่ เขามีกล้องนะคะ ด้านหลังมาให้แบบนี้เลย ช่วยในการขับขี่ได้ง่ายกว่าเดิมด้วยนะคะ ภายในตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะ บอกเลยดูดีมากๆนะคะ สภาพสวยจริง เพดานด้านบนนะคะ ไม่มียันอักขระ และก็ไม่มีร่องรอยใดๆด้วย พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ นี่เลย พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ power แบบนี้เลยนะ ใครที่ได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ เพราะว่าค่างวดในการผ่อนนะคะ อยู่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย โทรมาคุยกันก่อนนะคะ โทรมาปรึกษากันก่อน โทรมาแบบติดเครดิตติดบูโรนะคะ เดี๋ยวเอิญช่วยดันเคสให้นะคะ คุณลูกค้าขา โทรมาปรึกษากันได้ โทรมาคุยกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ติดต่อเอิญ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ หรือโทรหาเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะ สวยมากคันนี้ เดี๋ยวลองไปนั่งด้านหลังให้ดูกันนะคะ ลองมานั่งด้านหลังให้ดูกันนะคะ วิสัยทัศน์ด้านหลังถือว่าดีมากๆ ตัวเบาะนุ่มมากๆเลยนะคะคันนี้ เบาะนุ่มๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ใส่เอกสารมาให้ทั้งสองฝั่งเลย มาพร้อมกับตัวที่อิงไหล่นะคะ ด้านหน้ามาให้แบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่เขาสามารถพับเบาะได้ด้วยนะ ต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นตัวกุญแจนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวลอง อันนี้กดดึงข้างๆได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพับได้ แต่นี้เอิญไม่ถนัดเลย แต่ว่าตัวเบาะเขาพับได้นะคะ เผื่อแบบว่ามีของขนสัมภาระได้เยอะเลยนะ นี่ดูดีมากๆจากมุมนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูกัน ค่ะมาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เบนซินนะคะ มาพร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นเครื่องเดิมแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่า คันนี้นะคะ เครื่องเดิมๆแบบนี้เลย นี่ หัวน็อตเดิม คันหน้าเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย สวยมาก เลขเทรดของตัวรถนะคะ ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงเดิมมากนะคะ คันนี้น็อตเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีหลวมไม่มีขยับเลยนะ น็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างที่แก้มนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย โครงสร้างตัวรถเดิมๆ แบตเตอรี่ของ จี เอส ด้วย คันนี้คุ้มแน่นอนได้ไปนะคะ ใช้งานคุ้มเลย ปี สองพันสิบสี่ นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจออกรถนะคะ NISSAN JUKE คันนี้อยู่นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ สวยจริงเดิมจริง ค่างวดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้โทรสอบถามนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยค่ะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เอิญใช้เบอร์เดียวนะ คลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ